สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องการใช้ AI แล้วก็ Machine Learning นะครับ เอามาช่วยวิเคราะห์ความเสี่ยงในการลงทุน
ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบกำลังมาแรงเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเราอิงจากบทความการวิเคราะห์ข้อมูลและคาดการณ์ความเสี่ยงการลงทุนนะครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้น ว่าเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันเปลี่ยนวิธีที่นักลงทุนประเมินความเสี่ยงจัดการความเสี่ยงยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เพื่อให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น รอบคอบขึ้นประมาณนั้นค่ะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆ การเอา AI มาใช้กับการเงินนี่น่าสนใจมากนะคะ เพราะมันคือการเอาสองโลกที่แบบซับซ้อนมากๆ มาเจอกัน
ครับ โลกการเงินกับโลกเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็หนีไม่พ้นเรื่องข้อมูลค่ะ
อ่าโอเค งั้นเรามาเริ่มตรงจุดแรกที่บทความพูดถึงเลยดีกว่าครับ เขาใช้คำว่าการเล่นแร่แปรธาตุข้อมูล ฟังดูขลังๆนะครับ อันนี้จริง ๆ มันคืออะไรล่ะครับ
<laughs> ค่ะ จริง ๆ แล้วมันก็คือขั้นตอนที่พื้นฐานมากๆนะคะ แต่ว่าสำคัญสุดๆเลย คือการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เตรียมข้อมูลการลงทุนเนี่ยให้มันพร้อมใช้งานจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ การเตรียมข้อมูล
ใช่ค่ะ บทความเขาเน้นเลยนะคะว่าต้องทำอย่างเป็นระบบมากๆ เก็บข้อมูลให้ครบทั้งผลลงทุนเก่าๆ ตลาดเปลี่ยนไปยังไงแนวโน้มอุตสาหกรรม คือต้องเอาข้อมูลพวกนี้มาทำความสะอาด จัดระเบียบปรับให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ครับผม
เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลที่เราจะเอาไปให้ AI เรียนรู้นะคะ มันถูกต้องแล้วก็สอดคล้องกันจริง
อือหือ ฟังดูเหมือนงานใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นการวางฐานที่สำคัญมากๆเลยเนอะ
ๆ ใช่ค่ะ เพราะถ้าข้อมูลมันไม่ดีตั้งแต่แรกเนี่ย AI เก่งแค่ไหนก็อาจจะวิเคราะห์พลาดได้ค่ะ
จริงครับ แล้วพอเรามีข้อมูลที่สะอาดพร้อมใช้แล้ว ขั้นตอนต่อมาที่บทความเรียกว่า การขุดคุณสมบัติการลงทุน อันนี้คือยังไงต่อครับ เราหาอะไรในข้อมูลนั้น
ขั้นตอนนี้คือการลงลึกไปอีกค่ะ คือขุดหาคุณลักษณะหรือที่เรียกกันว่า features นะคะ
Features
ใช่ค่ะ ที่มันเป็นเหมือนDNA ของความเสี่ยงในการลงทุนนั้นๆออกมา
อ๋อ ครับครับ
บทความก็ยกตัวอย่างไว้นะคะ อย่างเช่นความเป็นไปได้ทางเทคนิคจริง ๆ ของโครงการนั้นๆ หรือว่าศักยภาพตลาดมันแค่ไหน ทีมบริหารเก่งจริงไหมน่าเชื่อถือหรือเปล่า หรือแม้แต่ดูสถานะการเงินแบบลึกๆเลย
อืม
แต่ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่หาเจอ แต่ต้องเลือกด้วยว่าคุณลักษณะไหนที่มันส่งผลกับความเสี่ยงจริง ๆ แบบมีนัยยะสำคัญนะคะ
ครับ คือต้องเลือกตัวที่เด็ดๆ จริง
ใช่ค่ะ เอามาเป็น Input หรือวัตถุดิบตั้งต้นให้แบบจำลองมันเรียนรู้ต่อไป
ๆ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกลั่นเอาแต่หัวกะทิ ปัจจัยชี้วัดความเสี่ยงจริง ๆ ไม่ใช่ข้อมูลทั่วไป พอได้พวกนี้มาแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่บทความเรียกว่า ดวงตาแห่งความเสี่ยง อันนี้คือ AI เต็มๆเลยหรือเปล่าครับ
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะนี่คือขั้นตอนที่เอาอัลกอริทึม Machine Learning ที่เราเลือกแล้วเนี่ย มาสร้างเป็นแบบจำลองหรือโมเดล
ครับ สร้างโมเดล
ค่ะ โมเดลนี้ล่ะค่ะที่จะทำหน้าที่คาดการณ์ความเสี่ยง บทความก็บอกว่าอาจจะเป็นโมเดลสถิติที่ซับซ้อน หรือพวกneural networks ก็ได้แล้วแต่ข้อมูลแล้วแต่เป้าหมาย
อือฮึ
แล้วก็ไม่ใช่สร้างเสร็จแล้วจบนะคะ ต้องมีการฝึกหรือ train ตัวโมเดลด้วยข้อมูลเก่าๆ แล้วก็ต้องปรับแต่งหรือ optimize พวกค่าต่างๆ ไปเรื่อย
ครับ เพื่อให้มันเก่งขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ เพื่อให้มันมองเห็นความเสี่ยง แล้วก็ทำนายได้แม่นยำที่สุดค่ะ
การที่โมเดลต้องเรียนรู้ปรับปรุงตัวเองตลอดเวลานี้สำคัญมากเลยนะครับ แสดงว่ามันไม่ใช่เครื่องมือแบบสร้างทีเดียวใช้ยาว
ถูกต้องค่ะ ต้องดูแล ต้องพัฒนาอยู่เสมอค่ะ
ๆ ครับ ทีนี้พอเรามีดวงตาที่เฉียบคมแล้ว ผ่านการฝึกมาอย่างดี บทความบอกว่าเราจะเอาไปใช้จริงกับการลงทุนใหม่ๆยังไงได้บ้างครับ
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนคาดการณ์ความเสี่ยงในอนาคตแล้วค่ะ คือเราเอาโมเดลที่เรา train มาจนมั่นใจแล้วเนี่ย ไปใช้กับโอกาสลงทุนใหม่ๆ หรือโครงการใหม่ที่เรากำลังดูอยู่
ครับ เอาไปใช้จริง
ใช่ค่ะ เราก็ป้อนข้อมูลคุณลักษณะของโครงการใหม่เข้าไป แล้วโมเดลเนี่ยก็จะประมวลผล แล้วก็บอกผลออกมาเป็นระดับความเสี่ยงที่คาดการณ์ไว้
อ๋อ บอกเป็นคะแนนหรือ
อาจจะเป็นคะแนนก็ได้ค่ะ หรือเป็นระดับความน่าจะเป็น แล้วก็อาจจะชี้เป้าได้ด้วยว่า จุดอ่อนหรือความเสี่ยงหลักๆ ของโครงการนี้น่าจะอยู่ตรงไหน
โอ้โห เหมือนมีผู้ช่วยคิดเลยนะครับเนี่ย ช่วยให้นักลงทุนเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยก่อนจะตัดสินใจ
ค่ะ เป็นข้อมูลอ้างอิงที่ดีมากค่ะ
ครับ ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นจริง ๆ แล้วในบทความยังไปต่ออีกขั้นหนึ่งคือ การปฏิวัติการซื้อขายด้วย AI อันนี้ดูจะ advance ขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือการเอา AI ไปลงสนามซื้อขายจริง ๆ เลย เป็นระบบอัตโนมัติเต็มตัว
ซื้อขายเองเลย
ค่ะ คือเราตั้งค่าไว้ก่อนว่ากลยุทธ์เราเป็นยังไง จะคุมความเสี่ยงยังไง เช่น จะซื้อเมื่อไหร่ ขายเมื่อไหร่ หรือจะตัดขาดทุนตรงไหน
ตั้งกฎให้มัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ AI มันทำงานเองเลย 24 ชั่วโมง 7 วันไม่มีหยุด
โห
ระบบมันก็จะคอยดูข้อมูลตลาดแบบเรียลไทม์เลยนะคะ วิเคราะห์แนวโน้ม จับสัญญาณซื้อขาย แล้วก็ส่งคำสั่งเข้าระบบเองอัตโนมัติ ตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้เป๊ะ
ฟังดูทรงพลังมาก ข้อดีที่เห็นชัดๆเลยก็คือมันเร็วกว่าคนแน่ ๆ แล้วก็แม่นกว่าด้วย ตัดเรื่องอารมณ์ ความเหนื่อย ความลังเลของคนออกไปได้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ จุดเด่นมาก ๆ คือ AI มันประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้พร้อม ๆ กัน แล้วก็ตอบสนองต่อตลาดได้แบบแทบจะทันทีในเสี้ยววินาทีเลย
ครับ ซึ่งคนทำแบบนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันเปลี่ยนเกมการลงทุนไปได้เลย
สรุปได้ว่าตั้งแต่เตรียมข้อมูลกรองหาปัจจัยเสี่ยง สร้างโมเดลที่เรียนรู้เองได้ จนถึงขั้นเอาไปเทรดอัตโนมัติเนี่ย AI กับ Machine Learning เข้ามาเป็นเครื่องมือที่แบบว่าเปลี่ยนโฉมหน้าการจัดการความเสี่ยงในการลงทุนไปเยอะมากจริง ๆ นะครับ
เป็นเครื่องมือที่ศักยภาพสูงมากจริง ๆ ค่ะ